สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับหน่อกล้วยนะครับ ที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่นี้เป็น กล้วยแฝดสยามนะครับ ซึ่งผมแบ่งมาจากทางพี่ยุ้ย หน่อนี้ก็นำลงดินมาสักประมาณ สองอาทิตย์ได้แล้วนะครับ ก่อนหน้าทางพี่ยุ้ยเองก็บอกว่ามันมันจะโตค่อนข้างช้าสำหรับหน่อนี้ เพราะว่าพี่ยุ้ยบอกน่าจะเป็นแฝดสองหรือแฝดสาม ตอนที่ลงดินก็ดูเง่าเขานะครับ มันก็มีตาหน่อเยอะมาก ตอนแรกก็คิดว่าหน่อนี้มันจะแทงขึ้นมานะครับ แต่ดูแล้วลักษณะเหมือนกับ หลอดมันคงจะตีบหรืออั้นอยู่ ก็สังเกตพบว่าเหมือนกับ มันจะดันออกด้านข้างละนะครับ คือรากมันเดินโอเคแล้วนะครับ ด้านล่างเนี่ย ทีนี้เพื่อนเพื่อนๆมาชมอีกหน่อหนึ่ง คือตอนแรกมันจะมาลักษณะสองต้นสองหน่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีรูปเก่าตอนที่พี่ยุ้ยส่งมาให้นะครับ ผมจะเอามา แซมลงใน วิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตเห็นไหมครับ มันแตกออกมาหลายยอดมากเลยนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ คือไม่แน่ใจว่ามันจะออกมา แยกเป็นต้นเลยหรือยังไงนะครับ แปลกมากสำหรับหน่อกล้วยหน่อนี้ ก็เดี๋ยวรอชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ คือผมว่าเขารอดแล้วละครับ แต่ว่า มันเจริญเติบโตช้า แต่ช่วงนี้ยอดเริ่มแทงขึ้นมาไวขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอรอรอชมกันนะครับ ตัวนี้ก็ กำลังดูว่าจะตัดตัดทิ้งดีหรือเปล่าให้มันแตกขึ้นมาใหม่ ก็เป็นกล้วยแฝดสยามนะครับ <coughs> จะคนละสายพันธุ์กับกล้วยมาฮอยนะครับ กล้วยมาฮอยนั้นจะอยู่ในกลุ่มของกล้วยหอมนะครับ ส่วนแฝดสยามเนี่ยจะ ผลเขาจะคล้ายกับ กล้วยไข่นะครับ ทางผมเองยังไม่เคยเห็น ผลจริงเขานะครับ ก็ จะเห็นเฉพาะจากพี่ๆที่ปลูกมาก่อนหน้าเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับ คิดว่าน่าจะรอด <laughs>